โรงเรียนบ้านท่าช้างเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านท่าช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสี่ เปิดทำการสอนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันยี่สิบสาม คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรเศรษฐ์ อัฏฐรวีวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง นายรัตพงศ์เกษมสุข และนางสาวชาลิสาพละโสม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง โดยได้กระจายอำนาจการจัดโครงสร้างการบริหารงาน ห้า กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวนิตยาหนูเสง กลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวปิยนุชกลมขุนทศ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวพีชยาภาหานชนะ กลุ่มบริหารทั่วไป นางสาววิลาวันวงหาร กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นางสาวอธิตยาศรีรักษ์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ โดยได้ดำเนินการตามมาตรฐานและตัวชี้วัดดังนี้
ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านท่าช้างมีกระบวนการพัฒนาเด็กอย่างหลากหลาย เพื่อช่วยพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนบ้านท่าช้างส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นได้ ปรับปรุงอุปกรณ์สนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย ไม่มีจุดที่เป็นอันตราย จัดกิจกรรมสุขภาพดีมีสุข เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้กับเด็ก ให้เด็กได้เล่นกีฬาตามความสามารถ ผลที่เกิดขึ้น เด็กร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามสอง มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรงสมวัย และมีสุขนิสัยที่ดี ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ สร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านท่าช้างมีการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย เพื่อจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีการพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้ได้ โดยการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ผลที่เกิดขึ้น เด็กร้อยละ เก้าสิบสอง องจุดห้าหก มีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนบ้านท่าช้างมีการจัดประสบการณ์และกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออก กิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่มีการให้เด็กตอบคำถาม แสดงความคิดเห็น และมีการวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามลำดับขั้นพัฒนาการเหมาะสมตามวัย และมีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ ผลที่เกิดขึ้น เด็กร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารที่เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนบ้านท่าช้างส่งเสริมให้เด็กเล่นและปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ การลงมือทำและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกของตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นควบคุมอารมณ์ พฤติกรรม และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เหมาะสมตามวัย ผลที่เกิดขึ้น เด็กร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนบ้านท่าช้างมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง มีวินัยในตนเอง มีสัมมาคารวะ ปลูกฝังค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย ผลที่เกิดขึ้น เด็กร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า มีพัฒนาการด้านสังคมและมีคุณธรรมเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านท่าช้างเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยในระดับการศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาเด็กปฐมวัยอายุ สามถึงหก ปี ทุกคนให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย และบริบทของตนเอง โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการรอบด้านอย่างสมบูรณ์เต็มตามศักยภาพ ผลที่เกิดขึ้น เด็กปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนาทักษะทุกด้านอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านท่าช้างกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ โดยจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยและแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดมีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม ผลที่เกิดขึ้น ครูในระดับชั้นประถมวัยร้อยละหนึ่งร้อย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และพัฒนาเครื่องมือในการประเมินผลพัฒนาการของเด็กที่หลากหลายมากขึ้นตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารการจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยใช้รูปแบบการบริหาร โมเดิร์นโมเดล เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน ด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษาใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาตนเองและพัฒนาการจัดการเรียนรู้และติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจัดทำแผนงานและดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้น ครูระดับชั้นประถมวัยร้อยละหนึ่งร้อย ได้เข้าอบรมพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและช่วยส่งเสริมพัฒนาการการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัย โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้น ครูระดับประถมวัยได้รับการนิเทศและการประเมินผลการปฏิบัติงานคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนบ้านท่าช้างมีการจัดสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยี ของเล่นและมุมจัดประสบการณ์ที่หลากหลายและเพียงพอมีความปลอดภัยต่อเด็กปฐมวัย ซึ่งโรงเรียนบ้านท่าช้างได้มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก และจัดสภาพแวดล้อมให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านท่าช้างมีสื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สอง จุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านท่าช้างจัดสภาพแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น ให้มีความมั่นคงและปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และพัฒนาการของเด็ก ผลที่เกิดขึ้น มีสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านท่าช้างมีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา มีการติดตามเฝ้าระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลที่เกิดขึ้น โรงเรียนมีมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีสวัสดิการ สวัสดิภาพ และแนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านท่าช้างมีการเฝ้าระวัง พิจารณา และคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือระยะแรก แก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการการส่งต่อเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ โดยความร่วมมือของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านท่าช้าง สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องผลที่เกิดขึ้น ทุกห้องเรียนมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าช้างมีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลที่เกิดขึ้น ครูระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านท่าช้างร้อยละหนึ่งร้อย มีการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สามจุ จุดสอง การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ครูโรงเรียนบ้านท่าช้างมีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม โดยใช้แผนการจัดประสบการณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผ่านการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยครบทุกด้าน โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผลที่เกิดขึ้น เด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสอง มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย มีสารสนเทศเพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ ผลที่เกิดขึ้น ครูระดับปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อยสามารถประเมินพัฒนาการของเด็กได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าช้างได้ดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีและมีความสุข โดยใช้รูปแบบการบริหาร Modern Model ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปดหก สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมิน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสอง เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการประเมินทดสอบ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดแปด สี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า ซึ่งมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ สี่จุดแปดสอง ห้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดห้าแปด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ สองจุดหนึ่งหนึ่ง หก ได้รับรางวัลต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในงานโคราช Congratulation Day เด็กโคราชเรียนดีมีความสุข จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมา เขต หนึ่งถึงเจ็ด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด รางวัลการสอบแข่งขัน ศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ จำนวน ห้าสิบแปด เหรียญ ได้รับเหรียญมากที่สุด ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เก้า เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนเขาใหญ่ เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน หกสิบสอง รายการ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทอง สี่สิบห้า รายการ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน เก้า รายการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าช้างได้จัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความประพฤติ แสดงออกเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดหลักกฎหมาย และวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม ผลที่เกิดขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรกำหนด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกศูนย์ ส่งผลให้ได้รับรางวัล Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าช้างได้จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถนำตนเอง ในการเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ส่งผลให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียน สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการเรียนรู้ตามที่สนใจ และมีความถนัด การหาแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ผลที่เกิดขึ้น ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง สามารถนำตนเองในการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ได้โดยมีผลงานชิ้นงานเชิงประจักษ์ และสามารถประเมินผลความก้าวหน้า การเรียนรู้นำไปสู่การพัฒนาของตนเองได้ มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยมของสถานศึกษา และให้มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ซึ่งมาจากผลวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน เพื่อนำไปจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหารของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้กำหนดนโยบาย ทิศทางการบริหาร และการจัดทำแผนพัฒนา ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบเชื่อถือได้ โดยเน้นการนำผลการประกันคุณภาพภายในไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าช้างได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยใช้รูปแบบการบริหาร Modern Model เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจัดทำแผนงาน และดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมการอบรม พัฒนาตนเองคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ แล้วนำผลการประเมินการปฏิบัติงานมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้รับรางวัล Best Practice ด้านการนิเทศภายในโรงเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต สี่ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้ดำเนินโครงการพัฒนา และใช้สื่อเทคโนโลยีการศึกษา เพื่อดำเนินการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ ในโปรแกรมระบบบริหารจัดการสารสนเทศของสถานศึกษา ติดตั้งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน ผลที่เกิดขึ้น ครูมีการใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านท่าช้าง มีนโยบาย มาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษาทั้ง สาม ด้าน คือ ความปลอดภัยสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน มีแผนเผชิญเหตุ มีโครงการกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้โรงเรียนบ้านท่าช้าง มีภูมิทัศน์ที่สะอาดร่มรื่น มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สวยงาม เหมาะสม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ปลอดภัย ทุกมิติ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านท่าช้าง มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ตามบริบทของสถานศึกษา ติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค และการเกิดอุบัติภัย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านท่าช้าง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยได้ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีระบบให้คำปรึกษา แนะแนวตามความต้องการ และความสนใจของผู้เรียน มีการป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียนทุกคนอย่างทั่วถึง มีกระบวนการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลยอดเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูล การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกในรูปแบบที่หลากหลาย มีฐานข้อมูลที่ปลอดภัย และคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ผลที่เกิดขึ้น มีการประกาศนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของโรงเรียนบ้านท่าช้าง และทุกห้องเรียนมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านท่าช้างได้ออกแบบและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เชิงรุก Active Learning ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ ความต้องการของผู้เรียน เน้นผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบันผลที่เกิดขึ้น ครูโรงเรียนบ้านท่าช้าง ร้อยละ หนึ่งร้อย มีการออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นอกจากนี้ ครูได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นผู้ออกแบบกิจกรรม การพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน สตีม บี ซี จี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในโครงการอบรมครู เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพทอีกด้วย ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านท่าช้างได้มีการจัดการเรียนการสอน โดยออกแบบการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี คำนึงถึงความต้องการ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าช้าง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินสมรรถนะในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์สอง และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกศูนย์ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม สาม ดาว ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูโรงเรียนบ้านท่าช้าง มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกหลังการสอนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำปัญหาที่พบไปใช้ในการสอนซ่อมเสริม และการทำวิจัยในชั้นเรียน มีการทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีการรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบ มีระบบการส่งต่อติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้น ครูโรงเรียนบ้านท่าช้างร้อยละหนึ่งร้อย มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านท่าช้าง โรงเรียนคุณภาพของชุมชน เรียนดีมีความสุข